ฮะจะให้กูดูไหม
อ่ะเห็น
ไข่มึงเหรอวะ
ไข่ห้อง
โฟกัสหน่อย
ไอ้เหี้ย
<laughs> กล้องก็โคตรชัดเลยนะ
เฮ้ยกล้องแพง ไอ้เหี้ยเอาขึ้นไงวะ
เออกลับหัวกลับหัว เยสขอหอย
โอ้ยพอ
ขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ขึ้นไปทำเหี้ยอะไร นี่เราจะปรับกล้องให้ที่สุดนะ
เอาแบบสวยๆดิ
ชัดป่ะครับ
อย่าบอกมึงยังจะ <laughs> โคตรชัด
นี่เห็นปะหน้ากู
เยสใส่แว่นตา
ใส่แว่นเหี้ยอะไรหูฟังไอ้สัตว์
เดี๋ยว
เนี่ยครับหน้าผมครับ
เอาให้มันชัดกว่านี้ดิ
เป็นไง เอาเหี้ยหล่อเกิน
ปั๊บ มันกลางมันกลางมันกลาง
ได้จัดให้ครับ
เดี๋ยวแม่งกากกว่าเดิมกูว่าเอาไปหมุนมาทางนี้ไปทางโน้นดิ
เนี่ยแค่เนี้ยบุญตาเลยเนี่ย
เอาเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้
เอาอยากเห็นห้องคุณอ่ะดึงสายแม่งออกไปเลย
เนี่ยห้อง
มึงจะชัดไปไหนในกล้องเนี่ย เอาปรับโฟกัส
ก็กูปรับกูปรับให้เนี่ย
ปรับปรับแบบสุดดิโฟกัสอะลองดิลองดิลองไม่ไม่ไม่ต้องมองหน้ามึงอะเออมองคีย์บอร์ดอะลองดิ
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ เดี๋ยวนะ
เมาส์แม่งโคตรอินดี้สีส้มเลยมึง
<laughs>
กินข้าวไปดู
เนี่ยเป็นไง
นี่ยาวสุดเลยเนี่ย
ใจเย็นดิ อ่ะ
เยสคีย์บอร์ดดูดูแต่ละตัวดิ หันหันกลับหลังหันไป
หันไปหาพ่อกูแล้ว
อยากเห็นหน้ามึงเนี่ย
เนี่ย
เยสไข่โพ
เออชื่อกูไอสัตว์ไม่ได้มันเป็นความลับแบบ
เด็กชายยีเลิฟ
ขี่เรือพ่อ
ไปครับ มืดนั่นน่ะเยสโรงเรียนรอทอ นี่ยืดอกกันนะมึง
พกถุงพกถุง
ยังไม่อาบน้ำอีกเลยครับ
ไอ้เหี้ย ฮะเออ ก่อนนอนไอ้ควายใครจะไปอาบตอนนี้
เยสห้องโอ้โหชมพูฮะเพราะชอบพี่ตูนแหละครับตึงโอ้โหข้างหลังไม่อย่างรกอ่ะ
ชิบหาย <laughs> ก็ใช่ไงก็ยังไม่จัดไง
เช็ดชูเช็ดชูเพียบเลย
ก็ผมบอกแล้วยังไม่จัดอ่ะมึงไม่เชื่อกูมึงไม่มึงไม่เคยฟังกู
ใส่อะไรออพระเย้สองอันเลย แทงไม่เข้าอะยิงไม่เหลือใช่ไหม
อืม
โอเค พอใจยังครับ เปิดกล้องพอใจยังครับ
เปิดไว้เงี้ยเสี่ยว
มีข่าวดีจะบอกครับ
อะไรครับ
กูอัดอยู่ครับ
โอ้ยอัดไปเลย
กูอัดตั้งแต่ที่หน้ามึงโฟกัสอะ
โฟกัสที่อะไรมันไม่ชัด
เออแบบ เย้แม่งต้องหาแน่เลยกูว่า กูเลี้ยวดูหน้าแบทแมน อ้าว
มันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้
โหกล้องค้างเงินเสี่ยว ไปแล้วครับสวัสดีครับ เฮ้ยน่าเห็นแล้วน่ะเห็นปะเห็นปะแบทแมนจับลองจับกล้องดิเยสเยสมือไม่ขยับ
เห็นปะ
<laughs> คุย อันนี้ก็มาสเตอร์ฮิโรชินะครับ ลองถ่ายรูปคู่มาสเตอร์ดิแบทแมน
เนี่ยรูปคู่เลย
คือเขื่อย
คิดทำไมมุมนี้กูดำอย่างวะไอ้สัตว์
ดำอยู่แล้วอะ
ดำ
ดูไปสัตว์อย่าอย่าถ่ายเลยดู
เนี่ยเนี่ยจะถ่ายจะถ่าย
ดูดูดูสกายครับคุณเลียว แบทแมนเปิดกล้อง
ไอ้เหี้ยหน้าเหวอว่าก
กล้องหลุดเลยสัตว์